สวัสดีค่ะนักศึกษากศน.ที่รับชมปลายทางทุกท่านและสวัสดีครูกศน.ตำบลทุกท่านนะคะที่รับชมปลายทาง วันนี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่8นะคะของวิชาสุขศึกษาพละศึกษารหัสวิชาทช21002ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะก่อนอื่นครูขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะครูชื่อครูป๊อกนางสาววรรณศิลาแสนดีนะคะ มาจากกศน.ตำบลปักแรดสังกัดกสกร.อำเภอบางระกำนะคะเรามาดูด้วยกันนะคะว่าวิชาสุขศึกษาพละศึกษารหัสวิชาทช21002ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนี้ในหัวข้อโรคระบาดนะคะ ก็จะมีสาระสำคัญดังนี้นะคะเห็นคุณค่าและมีทักษะในการสร้างเสริมสุขภาพการป้องกันโรคและการสร้างเสริมสมรรถภาพเพื่อร่างกายและสุขภาพนะคะ ซึ่งจะมีในหัวข้อของความหมายความสำคัญนะคะการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะคะ โรคที่เป็นปัญหาสาธารณสุขของประเทศ ดูความหมายของโรคระบาดกันนะคะ ความหมายของโรคระบาดนะคะเป็นการจำแนกโรคอย่างหนึ่งซึ่งปรากฏในกรณีใหม่ขึ้นในประชากรกลุ่มหนึ่งในระยะเวลาหนึ่งซึ่งโรคระบาดเนี่ยสามารถแพร่กระจายไปได้ ทุกที่ ทุกวัยนะคะความสำคัญนะคะก็จะช่วยให้วิทยาการทางการแพทย์ก้าวหน้าถ้ามีโรคระบาดทางการแพทย์ก็จะพัฒนาและวิวัฒนาการทางการแพทย์ก็เจริญก้าวหน้านะคะประชาชนมีภูมิต้านทานขึ้นเมื่อทางการแพทย์มีความเจริญก้าวหน้าซึ่งประชาชนก็จะได้รับการ ได้รับวัคซีนเพื่อที่ต่อต้านทานโรคนะคะ แล้วก็จะมีวัคซีนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะมีการรักษาโรคที่มีประสิทธิภาพโดยวิวัฒนาการพัฒนาจากทางการแพทย์นะคะ ดูการแพร่กระจายของเชื้อโรคกันนะคะ การแพร่กระจายของเชื้อโรคเกิดจากโรคเชื้อโรคนะคะมีพิษของเชื้อโรคหรืออย่างใดอย่างหนึ่งจนทำให้บุคคลนั้นสามารถแพร่เชื้อไปติดให้กับอีกบุคคลหนึ่งหรือจากสัตว์สู่คนนะคะนี่นะคะคนสู่คน มาจากสิ่งแวดล้อมนะคะหรือสัตว์สู่คนนะคะ คือสิ่งแวดล้อมสู่จากสัตว์นะคะเนื่องจากสัตว์ ซึ่งสัตว์เลี้ยงที่เราได้เลี้ยงกันนะคะอย่างเช่นสุนัขแมวนะคะ ซึ่งจะใกล้ชิดกับคนมากนะคะก็จะอาจจะทำให้เป็นการแพร่เชื้อจาก สัตว์สู่คนได้นะคะส่วนจากคนสู่คนซึ่งบุคคลที่1เป็น เชื้อเป็นไข้หวัดอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอาจจะทำให้บุคคลที่2รับเชื้อได้นะคะนี่คือสิ่งแวดล้อมสู่คนคนสู่สัตว์และก็ สัตว์สู่คนและคนสู่คนด้วยนะคะ ซึ่งโรคที่เป็นปัญหาสาธารณสุขของประเทศนะคะ ซึ่งเป็นโรคที่เป็นปัญหานะคะ อย่างเช่น โรคไข้หวัดนะคะ ซึ่งเป็นโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจนะคะ ซึ่งในประเทศไทยเราก็พบกันได้เยอะนะคะ ทางเดินหายใจ เป็นโรคติดเชื้อไวรัสในระบบทางเดินหายใจรวมถึงจมูกลำคอปอดนะคะ ในระบบช่องทางเดินหายใจในร่างกายของมนุษย์เรานะคะ โรคไข้หวัดใหญ่ โดยเป็นคนละสายพันธุ์กับไวรัสนะคะ ซึ่งทำให้เกิดโรคไวรัส นี้สามารถลงกระเพาะอาหารได้นะคะ และเกิดอันตรายนะคะ โรคไข้หวัดใหญ่อันเป็นสาเหตุของอาการ อาจจะมีอาการท้องเสีย มีอาการอาเจียนร่วมด้วยนะคะ ถ้ารุนแรงมากก็จะอาจถึงอันตรายแก่ชีวิตได้นะคะ โดยปกติแล้วผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่สามารถหายเองได้นะคะ โดยที่เราดูแลสุขภาพ ดื่มน้ำเยอะๆในน้ำอุ่นนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ซึ่งในแต่ละบางครั้งอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ อย่างเช่น หายใจลำบากหรือท้องเสียหรืออาเจียนและอาจทำให้ถึงภาวะสูญเสียชีวิตได้นะคะ การติดต่อของโรคไข้หวัดนะคะ ก็คือเป็นการไอหรือจามรดกันนะคะ โดยตรงนะคะ เพราะว่าการไอนะคะ ถ้าเราไม่มีการป้องกันโดยการใส่แมสหรือว่าใช้ผ้าเช็ดหน้าหรือปิดปากนะคะ ก็เป็นการที่จะติดต่อกันได้ง่ายนะคะ หายใจเอาฝอยละอองเข้าไป บุคคลที่1ซึ่งจะเป็นโรคไข้หวัดใหญ่อยู่เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดบุคคลที่2ร่างกายอ่อนแอเมื่อไหร่นะคะ เมื่อเราอยู่ใกล้ชิดนะคะ ก็จะทำให้เราหายใจรับเอาเชื้อโรคเข้าได้นะคะ ได้รับเชื้อทางอ้อมผ่านทางมือสู่ร่างกายทางจมูกทางตาหรือปากนะคะ ก็คือว่าบางทีเราไปสัมผัสในพื้นที่พื้นผิวที่เราไม่รู้หรอกค่ะว่าพื้นผิวตรงนั้นน่ะ จะมีเชื้อโรคหรือไม่มีเชื้อโรคนะคะ เราไปสัมผัสปั๊บเนี่ยเราไม่รู้หรอกค่ะว่าตรงนั้นเชื้อโรคหรือเปล่า แล้วเราไม่ทำความสะอาดที่มือนะคะ เราจะเอามือไปสัมผัสที่ตา จมูกหรือปากนะคะ หรือไปสัมผัสอาหารแล้วเรารับประทานเข้าไป นี่คือการได้รับเชื้อทางอ้อมนะคะ อาการของโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็จะมีไข้ที่มีอุณหภูมิสูงนะคะ มีไข้ก็ 37 องศาขึ้นไปนะคะ มีอาการปวดศีรษะ หนาวสั่นนะคะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ อ่อนเพลียมากนะคะ แล้วเราจะป้องกันยังไงคะ เราป้องกันโดยที่ว่าเราจะไม่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วย ซึ่งเราสามารถเห็นใครที่แบบว่าในกลุ่มนั้นน่ะ รู้สึกว่าเหมือนมีอาการว่าอาจจะเป็นหวัด แต่เราไม่แน่ใจว่าเขาเป็นหวัดอะไรนะคะ เราก็ไม่ต้องเข้าใกล้เขานะคะ หรือเราป้องกันตัวเองโดยการที่เราใส่แมสนะคะ ใส่แมสป้องกัน ก็สามารถป้องกันได้ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก็ยังช่วยได้นะคะ ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่นนะคะ อย่างเช่นแก้วน้ำ เราไม่ต้องไปดื่มน้ำร่วมกับเขานะคะ หลีกเลี่ยงสถานที่แออัดนะคะถ้าอยู่ในห้องประชุมเราก็ควรที่จะป้องกันตัวเองโดยการใส่แมสนี่แหละค่ะคือการป้องกันที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าเราอยู่ในที่ที่แออัด ถ้าเราเลี่ยงได้เราก็เลี่ยงนะคะ แล้วก็การป้องกันอีก อันนึงควรรับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปีซึ่งทางโรงพยาบาลนะคะก็จะมีวัคซีนให้ฟรีหรือถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็จะมีการเสียตังค์นะคะนี่นะคะโรคไข้หวัดใหญ่ซึ่งคนไทย7กลุ่มเสี่ยงนะคะก็คือผู้หญิง ที่ตั้งครรภ์4เดือนขึ้นไปนะคะ เด็กอายุตั้งแต่6เดือนถึง2ปีนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างเคมีบำบัดและเบาหวานนะคะบุคคลที่มีอายุตั้งแต่65ปีขึ้นไปนี่คือกลุ่มเสี่ยงนะคะกลุ่มเสี่ยงที่ว่า เขาได้คัดกรองออกมาว่าใน7กลุ่มเสี่ยงนะคะบุคคลที่เป็นทาลัสซีเมีย ผู้ป่วยโรคอ้วนน้ำหนักตั้งแต่100กิโลนะคะผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะคือกลุ่มทั้งหมด7กลุ่มนะคะเป็นกลุ่มเสี่ยงถ้าเกิดว่านักศึกษาท่านใดมีญาติพี่น้องหรือคุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกอ่อนหรือกำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะควรจะหลีกเลี่ยงในชุมชนแออัดหรือถ้าเราเห็นว่า บุคคลใดมีอาการที่แบบว่าเหมือนจะเป็นหวัดเป็นเหมือนจะเป็นไข้เราก็ควรที่จะไม่ต้องเข้าใกล้นะคะ โรคต่อไปนะคะคือโรคอุจจาระร่วงโรคอุจจาระร่วงนี้เราจะสามารถพบเห็นได้บ่อยครั้งเหมือนกันนะคะหากพบในกลุ่มเด็กเด็กจะเกิดจากเชื้อไวรัสนะคะส่วนในกลุ่มผู้ใหญ่นั้นก็จะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ โรคอุจจาระร่วงภาวะที่มีการถ่ายอุจจาระเหลวผิดปกติตั้งแต่3ครั้งติดต่อกันหรือมากกว่าใน1วันหรือถ่ายเป็นน้ำเป็นมูกนะคะ หรือมูกเลือด มากกว่า1ครั้งหรือบางรายอาจจะมีอาการ อาเจียนด้วยนะคะ ซึ่งการติดต่อทางโรคอุจจาระร่วงนะคะเข้าสู่ร่างกายทางปาก การสัมผัสของเล่นของใช้ที่ปนเปื้อนสารคัดหลั่งสารคัดหลั่งคืออะไรคะ น้ำลายน้ำมูกนะคะ หรือของเหลวที่มาจากร่างกายเรานี่แหละค่ะคือสารคัดหลั่ง การไอการจามรดกันนะคะ อาการของโรคอุจจาระร่วงก็จะมีไข้ อ่อนเพลียเบื่ออาหารนะคะ และท้องเสีย การป้องกันโรคอุจจาระร่วงนะคะเมื่อเราไปสัมผัส สิ่งอื่นที่เราโดยไม่รู้เราก็ควรจะหมั่นล้างมือทุกครั้งก่อนหรือหลังรับประทานอาหารและหลังขับถ่ายควรจะล้างมือให้สะอาดนะคะ การป้องกันอีกนะคะทำความสะอาดของเล่นของใช้อย่างสม่ำเสมอหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด หลีกเลี่ยงการคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้มีอาการนะคะ นี่ โรคและภัยสุขภาพนะคะโรคอุจจาระร่วงนะคะซึ่งเราสามารถ รับประทานอาหารสุกร้อนและสะอาดนะคะก็จะรู้สึกว่าเราปลอดภัยกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่นะคะการป้องกันดื่มน้ำสะอาดที่ได้รับมาตรฐานล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ทุกครั้งก่อนและหลังกินอาหารนะคะหรือ หลังจากที่เราเข้าห้องน้ำแล้วนะคะ ในหัวข้อโรคไข้เลือดออกนะคะโรคไข้เลือดออก ก็จะพบบ่อยเหมือนกันนะคะ ก็คือเกิดจากยุงลายนะคะเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสโดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรคนะคะ เชื้อไวรัสเดงกีซึ่งมีอยู่ด้วยกัน4สายพันธุ์คือนะคะ DENV 1 DENV 2นะคะ DENV 3 DENV 4นั้นซึ่งจะมียุงลายตัวเมียเป็นพาหะนำโรคนะคะ เมื่อยุงลายดูดเลือดเราเข้าไปแล้วนะคะดูดเลือดผู้ป่วยที่มีเชื้อไวรัสเดงกีนะคะแล้วเชื้อจะเข้าไปฝังตัวภายในกระเพาะหรือต่อมน้ำลายของยุงนะคะโดยมีระยะฟักตัวประมาณ 8-12 วัน เมื่อฟักตัวได้เต็มที่แล้ว เชื้อไวรัสเมื่อยุงลายนำไปกัดบุคคลต่อไปนะคะเชื้อไวรัสก็จะเข้าสู่กระแสเลือดของผู้ที่โดนกัดนะคะซึ่งจะก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกตามมานะคะ การติดต่อนะคะ โดนยุงลายตัวเมียที่มีเชื้อไวรัสเดงกีกัดนะคะก็จะทำให้ เราได้รับเชื้อไข้เลือดออกได้อาการของโรคไข้เลือดออกนะคะก็จะมีไข้นะคะ38ขึ้นไปนะคะอาการตัวร้อนติดต่อกันประมาณ สัปดาห์หนึ่งนะคะ หน้าแดงปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อ ปวดกระดูกปวดเบ้าตาและปวดท้องนะคะ อาเจียนเบื่ออาหาร และก็ลำตัวหรือผิวเริ่มมีจุดแดงเล็กๆตามแขนตามขาลำตัวและรักแร้นะคะ การป้องกันที่เราจะไม่ให้ยุงลายกัดเรานะคะเราจะต้องป้องกันโดยการที่เราจะนอนในมุ้งอยู่ในห้องที่มีมุ้งหรือว่าที่ครอบนะคะเพื่อป้องกันยุงลายการกำจัดลูกน้ำและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายก็สามารถช่วยได้นะคะ นี่คือ อาการนะคะอาการก็ไข้สูงเฉียบพลันมีจุดสีแดงขึ้นตามตัว บางรายนะคะบางรายก็อาจจะมีอาการตับโตกด เราสามารถกดไปที่ตับเราจะรู้สึกได้ว่าเราเจ็บนะคะแล้วก็มีอาการอ่อนเพลียเบื่ออาหารนะคะ ถ้ามีอาการตามนี้นะคะหรือบางคนที่ว่ายังไม่ออกอาการเราสามารถไปตรวจได้นะคะ โรคต่อไปคือโรคตาแดงนะคะ โรคตาแดงก็พบได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เป็นโรคที่ติดต่อแพร่ระบาดได้เร็วมากนะคะ ผ่านการสัมผัสสิ่งของเครื่องใช้ของผู้ป่วยตาแดงเหมือนกันนะคะ และมักระบาดในช่วงหน้าฝน ซึ่งจะระบาดกับเด็กๆเป็นส่วนมากนะคะ ทั้งนี้โรคตาแดงจะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะ แต่ต้องรีบรักษานะคะ เป็นการอักเสบอาการจากโรคตาแดงนะคะ ซึ่งจะเป็นการอักเสบของเยื่อบุตาที่เกิดจากการติดเชื้อนะคะ เชื้อที่ทำให้เกิดโรคตาแดงนะคะ ได้แก่เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียนะคะ และทำให้เกิดโรคระบาด ซึ่งโรคระบาดเนี้ย เด็กๆที่อยู่โรงเรียนหรือที่บ้านนี่แหละค่ะ จะเป็นปัญหาประเด็นใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าเด็กแต่ละคนที่เล่นกันที่โรงเรียนหรือคุกคีกันที่โรงเรียนแล้วกลับมาบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็รับเชื้อมาโดยซึ่งเขาก็ไม่ได้ทราบหรอกค่ะว่าเขาไปสัมผัสอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เกิดว่าได้รับเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียมานะคะ แล้วเมื่อนำมาสัมผัสที่ตา สัมผัสที่ ปาก หรือสัมผัสที่ตามตัวโดยที่เราไม่ทำความสะอาดร่างกายก่อนเข้าบ้าน ก็มีโอกาสนะคะ ถ้าเราไปอยู่ใกล้ชิดกับเพื่อนๆหรือบุคคลที่เป็นโรคตาแดงนะคะ จะเกิดจากเชื้อไวรัสเป็นส่วนใหญ่นะคะ การติดต่อก็สัมผัสกับเชื้อโรคโดยตรงนะคะ โดยการที่มือเรานี่แหละค่ะ มือเราไปสัมผัส เพื่อนบ้าง แล้วนำมาสัมผัสที่ตาหรือใบหน้าของเรานะคะ มันก็ทำให้เราเกิด รับเชื้อไวรัสนั้นได้นะคะ การใช้สิ่งของร่วมกัน การไอการจามรดกัน นี่ก็เป็นการติดต่อได้นะคะ เพราะว่าเป็นสารคัดหลั่งนะคะ ส่วนการใช้สิ่งของร่วมกัน ซึ่งบางคนที่เป็นโรคตาแดงอยู่แล้วนำมือไปสัมผัสที่ตา โดยที่เราไม่ทำความสะอาดที่มือ แล้วเราไปสัมผัส สิ่งของแก้วน้ำกระเป๋า แล้วมีคนบางคนเข้ามาสัมผัสต่อ มันก็อาจจะทำให้เราได้รับเชื้อนั้นได้ด้วยนะคะ อาการก็จะมีอาการตาแดง ซึ่งเป็นเยื่อบุตานะคะ ที่แดงแล้วก็ปวดเบ้าตาเล็กน้อยนะคะ คันตา เคืองตา รู้สึกเหมือนมีอะไรที่อยู่ในตาค่ะ มีสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในดวงตา น้ำตาไหล เปลือกตาบวมนะคะ หรืออาจบางรายอาจจะมีตุ่มเล็กๆกระจายอยู่ทั่วไปในตานะคะ ดังนั้นการป้องกันนะคะ การป้องกันที่จะไม่ให้มีได้รับเชื้อโรคนะคะ ก็คือว่าต้องหมั่นล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆนะคะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสหรือขยี้ตานะคะ ถ้าเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เราควรที่จะล้างมือก่อนที่นำมือมาสัมผัสที่ตานะคะ แต่ถ้าทางที่ดีหรือป้องกัน เราควรจะมีผ้าเช็ดหน้านะคะ ก็ช่วยได้นะคะถ้าเรารู้สึกระคายเคืองตานะคะ ใช้ยาหยอดตาเฉพาะข้างที่มีอาการเท่านั้นเราไม่สามารถที่จะใช้ยาหยอดตาได้สองข้างเพราะว่าอีกข้างหนึ่งไม่มีเชื้อแล้วเรานำเชื้อโรคมาจากข้างที่เป็นตาแดงแล้วเรานำมาสู่ข้างที่ไม่เป็นตาแดงนะคะ ซึ่งยาหยอดตาเนี่ยเขาจะใช้เฉพาะข้างที่มีอาการเท่านั้นนะคะ ไม่ใช้สิ่งของร่วมกันผ้าอย่างเช่นผ้าเช็ดตัวปลอกหมอนผ้าห่มร่วมกับผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะอย่างนักศึกษา วัยรุ่นของเรานี่แหละค่ะชอบ ใส่คอนแทคเลนส์นะคะให้หยุดทันทีเมื่อเกิดอาการระคายเคืองนะคะจนกว่าจะหายสนิทนะคะถึงจะใส่คอนแทคเลนส์ได้นะคะ งดว่ายน้ำในสระว่ายน้ำนะคะถ้าเราเป็นโรคตาแดงห้ามไปเด็ดขาดเพราะว่า น้ำ ซึ่งน้ำเราก็ไม่ได้รู้ว่าน้ำสะอาดหรือไม่สะอาดนะคะและโรคตาแดงก็สามารถ แพร่ระบาดได้นะคะ แล้วก็พักสายตานะคะ ไม่ต้องใช้สายตามากหมายความว่าการพักสายตานี่คือการที่ว่าเรา หลับหรือว่าพักผ่อนสายตาหรือหลับนิดหน่อยอะค่ะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ นี่วิธีการป้องกันอาการนะคะก็จะมีตาแดงปวดตาเคืองตานะคะน้ำตาไหลแสบตามีขี้ตานะคะ ถ้ามีน้ำสกปรกเข้าตาเราควรต้องล้างด้วยน้ำสะอาดทันทีนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะห้ามใช้มือขยี้ตาโดยเด็ดขาดนะคะรักษาความสะอาดเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวนะคะอย่าซื้อยาหยอดตามาใช้เองซึ่งอาจจะไม่ตรงสาเหตุนะคะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราไปรับเชื้ออะไรมาไม่รู้ว่าเป็นไวรัสหรือแบคทีเรียนะคะซึ่งการที่เกิดโรคตาแดงเราควรที่จะไปพบแพทย์จะดีกว่านะคะ โรคตาแดงนี้นะคะก็จะเกิด ในทุกภาคทุกคนนะคะบางพื้นที่มีน้ำท่วมขังมีหลายโรคที่สามารถติดต่อกันได้และระบาดได้ง่ายนะคะดังนั้นโรคตาแดงเนี่ยเราไม่รู้หรอกค่ะว่ามาจากเชื้อตัวไหนดังนั้นเราควรไปพบแพทย์จะดีกว่านะคะ ต่อไปโรคมือเท้าปากนะคะ โรคมือเท้าปากเนี่ยจะพบบ่อย ในเด็กนะคะเกิดจากเชื้อไวรัสลำไส้ หรือเชื้อเอนโทโรไวรัสหลายชนิดพบได้บ่อยในกลุ่มเด็กทารกและเด็กอายุ ต่ำกว่า 5 ปี เป็นโรคที่เกิดประปรายตลอดปีนะคะซึ่งโรคนี้ไม่ได้ว่าจะเกิดประจำนะคะแต่ถ้าเกิดขึ้นมากับเด็กคนใดคนหนึ่งแล้วเด็กอยู่ที่โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสติดกันไหมมีโอกาสนะคะ การติดต่อนะคะการติดต่อของโรคมือเท้าปากนะคะก็จะเข้าสู่ปากโดยตรงมาจากการสัมผัสสิ่งของที่มีเชื้อไวรัสนะคะ การไอจามรดกัน อาการของโรคมือเท้าปากในเด็กนะคะก็จะมีไข้ต่ำๆก็รู้สึกอ่อนเพลียนะคะ อาการของเด็กก็จะเจ็บปากมีตุ่มแดงที่ลิ้นเหงือกและกระพุ้งแก้ม ตุ่มเนี้ยตุ่มที่อยู่ในปากหรือจะกลายเป็นตุ่มพองใสซึ่งบริเวณรอบๆจะอักเสบและแดงนะคะก็จะรู้สึกเจ็บอย่างเงี้ยค่ะ ตุ่มอาจจะแตกออกนะคะและอาจจะเป็นแผลเนี่ยอาจจะเป็นหลุมตื้นๆหรือ ตุ่ม ที่อยู่ในปากเนี่ยค่ะบางทีมันพบเยอะมันก็อาจจะเจ็บนะคะ แต่ว่าอย่างฝ่ามือเนี่ยค่ะอย่างฝ่ามือก็ไม่คันนะคะแต่บางทีก็อาจจะรู้สึกว่า แสบบ้างนิดหน่อยบ้างคันบ้างนะคะอย่างฝ่าเท้าเช่นกันนะคะ อาการนะคะอาการก็จะทุเลาและหายเป็นปกติภายใน1สัปดาห์ถึง10วันนะคะ การป้องกันโรคมือเท้าปากนะคะสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านนะคะ ล้างมือให้สะอาด ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ ทำความสะอาดของเล่น ดูแลความสะอาดของน้ำดื่มและอาหารหลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นเช่นแก้วน้ำเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะคะเราถ้าเป็นไปได้เราสามารถพกไปเป็นของส่วนตัวของตัวเองก็จะดีที่สุดนะคะเพราะแก้วน้ำถ้าเราใช้ร่วมกันแล้วอ่ะ อันตรายมาสู่เราเนี่ยโดยตรงเลยนะคะ ไม่พาเด็กไปเล่นในสถานที่แออัดหมายความว่าบางพื้นที่ มีของเล่นสำหรับเด็กนะคะแต่ว่าพอเด็กเข้าไปเล่นกันเยอะๆอากาศบ้างแล้วก็ของเล่นไม่สะอาดบ้างเชื้อโรคไวรัสบ้างนะคะซึ่ง บางพื้นที่เขาก็ทำความสะอาดแต่เขาไม่มาทำความสะอาดทุกตลอดเวลานะคะดังนั้นถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงที่จะพาเด็กๆไปเล่นในสถานที่แออัดนะคะ นี่นะคะอันตรายจากโรคแทรกซ้อนนะคะของโรคมือเท้าปากนะคะ อันตรายนะคะก็จะมีไข้ประมาณ 1-2 วันมีแผลผู้พองในปากกระพุ้งแก้มลิ้นนะคะตุ่มน้ำใสที่ฝ่ามือฝ่าเท้านะคะอาการแทรกซ้อนรุนแรงก็จะต้องสังเกตนะคะลูกหลานเราก็จะมีอาการซึมลงหรือไม่นะคะไม่เล่นไม่สนุกไม่หัวเราะไม่ยิ้มแย้มนะคะไม่ทานอาหารหรือนมนะคะไอมากไหมไอแล้วเหนื่อยไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเราต้องสังเกตอาการนะคะถ้าไอแล้วดูเหนื่อยดูหน้าซีดหรือกระสับกระส่ายหายใจเร็วนะคะเหนื่อยหอบ บางรายอาจจะมีอาเจียนปวดหัวมากนะคะงอแงอย่างเงี้ยค่ะตัวเย็นหรือบางรายชักนะคะและก็เดินเซเราต้องรีบพาบุตรหลานของท่านที่เป็นโรคมือเท้าปากไปพบแพทย์ทันทีนะคะ ยิ่งเด็กที่ว่าอายุ ประมาณ 6 เดือนถึง 5 ปีนะคะ เราจะไม่บางทีเด็กอาจจะไม่บอกอาการเราว่าเป็นยังไงเราไม่สามารถรู้แต่เราสังเกตเอานะคะว่าลูกหลานเรามีอาการแบบนี้ไหมแต่ถ้าเกิดมีอาการที่แบบว่า ถึงขั้นแบบ ไอถึงขั้นแบบหอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะควรรีบพาไปพบแพทย์นะคะ และควรจะพาลูกหลานตั้งแต่อายุ 6 เดือนถึง 5 ปีเข้ารับวัคซีนป้องกันโรคมือเท้าปากจากเชื้อไวรัส EV71 นะคะ โรคต่อไปนะคะโรคโควิดซึ่งปัจจุบันเราก็ยังพบกันอยู่นะคะโควิด เกิดจากไวรัสโคโรนานะคะ ซึ่งการติดต่อก็ติดต่อผ่าน ทางสารคัดหลั่ง การติดต่อผ่านการสัมผัส อาการของโควิดนี่ก็จะมีไข้มากกว่า 37.5 นะคะตัวร้อนมีไอมีอ่อนเพลีย ก็เราก็ป้องกันกันได้นะคะทุกวันนี้เราก็ยังใส่หน้ากากสวมหน้ากากกันอยู่นะคะเมื่อออกไปที่สาธารณะหรือว่า เราไปเจอพบปะผู้คนหรือเรามีอาการไอหรือเรามีอาการที่รู้สึกว่าเราจะปวดหัวบ้างเราใส่แมสเพื่อที่ป้องกัน หลีกเลี่ยงสถานที่แออัดนะคะสถานที่แออัดอย่างเช่น ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ป้องกันได้โดยการล้างเจลแอลกอฮอล์หรือล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่หรือเราใส่แมส ตลอดนะคะซึ่งในกรณีที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ โควิดนะคะอยู่ที่ไหนก็เยอะทุกที่นะคะมีทุกที่มาจากสารคัดหลั่งนะคะคือสารคัดหลั่งคือสารที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่แตกต่างกันไปเมื่อติดเชื้อโควิดแล้วเชื้อจะไปสะสมในสารคัดหลั่ง นะคะ ซึ่งในปริมาณที่ไม่เท่ากันหรอกค่ะ อย่างเช่นสารคัดหลั่งก็คือน้ำตานะคะน้ำตาเนี่ยจะมีสารคัดหลั่งหรือมีเชื้อโควิดน้อยนะคะก็คือแค่ 1.1% เองนะคะน้ำมูกของเรานะคะมีเชื้อโควิดมากที่สุดประมาณ 97.9% เลยนะคะการตรวจหาเชื้อจึงตรวจจากน้ำมูกเป็นหลักใช่ไหมคะเพราะ เราจะต้องใช้น้ำมูกนะคะน้ำลาย เราก็สามารถนำมาตรวจเชื้อโควิดได้ก็จะมีเชื้อโควิดประมาณ 88.6% นะคะในลำคอมีเชื้อโควิดประมาณ 60% ซึ่งคุณหมอจะเก็บตัวอย่างจากบริเวณลำคอเพื่อตรวจหาโควิดได้ด้วยนะคะในเลือดก็มีได้เช่นกันนะคะเชื้อโควิดนะคะแต่ก็มีปริมาณที่น้อยเหมือนกันนะคะแค่ 12.3% ค่ะการบริจาคเลือด ถึงเวลาที่ถ้าเรารับเชื้อโควิดการบริจาคเลือดจึงต้องมีการคัดกรองกันนะคะอย่างดีกลุ่มเสี่ยงหรือไม่แน่ใจก็อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งที่จะไปบริจาคนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเอ๊ะเราไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไปบริจาคเลือดซึ่งมันก็ เลือดนั้นก็จะใช้ไม่ได้อยู่ดีนะคะอุจจาระก็มีเช่นกันนะคะแต่ก็มีอยู่พอประมาณนะคะ 70.8% นะคะเมื่อเราเข้าห้องน้ำสาธารณะนะคะก็อย่าลืม เช็ดฝาก่อนกดชักโครกล้างมือให้เรียบร้อยหรือถ้าเรามีแอลกอฮอล์แบบสเปรย์แบบน้ำเราสามารถพ่นได้ไหมพ่นได้นะคะแล้วเวลาหลังจากที่เราเสร็จภารกิจจากห้องน้ำแล้วเราก็มาทำความสะอาดกันความสะอาดที่มือนะคะ นี่ก็ จบ เรื่องโรคระบาดแล้วนะคะถ้านักศึกษาท่านใด ที่ไม่ทันนะคะที่ไม่ทันที่จะเข้ารับชม Facebook Live ก็ให้นักศึกษาฝากกดไลค์กดติดตามหรือเข้าดูย้อนหลังได้นะคะวันนี้ครูก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ